สวัสดีครับผมอยู่กับผม Boy Excavator ครับ โอ้สายขวัญตัวเนี่ย CAT 320 Next Gen นะครับผม กำลังเผาขยะอยู่นะฮะ ปรับพื้นที่สร้างสวนทุเรียนนะครับผม อันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวที่ ออกมาแรกๆนะครับ หลายๆคนอาจจะ จำผิดจำถูกนะ คนขับหลายๆคนก็อาจจะไม่ สันทัดหรือว่าอาจจะไม่รู้จักรถหมดนะครับ ตัว 320 Next Gen เนี่ยจะเป็นตัว ที่มีระบบชั่งน้ำหนักนะครับ มีระบบชั่งน้ำหนัก มีระบบตัดเกรดนะ ส่วนตัว 320 GC เนี่ยจะเป็นตัว 4 สูบนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะ ความเร็วจะจัดจ้านมากนะครับ ตัวนั้นจะเป็น รองจากตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้จะออกก่อนนะครับ 320 Next Gen แล้วก็ 320 GC ต่อมาก็เป็นรุ่นที่ผมขับปัจจุบันนะครับ 323 GC แต่ตัวนี้จะเป็น 6 สูบนะครับ เครื่อง 6 สูบ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะฮะ รุ่นใหญ่น้ำหนัก 22 ตัน ขนาดเมื่อกี้ 1.2 คิวนะครับ ออปชันที่ให้มาก็คือนั่นแหละนะฮะ ระบบตัดเกรด ชั่งน้ำหนัก แต่ระบบที่ให้มาก็ไม่ได้ใช้กันหรอก <laughs> ใช้ไม่เป็นระบบซับซ้อนมากนะครับ จุดเด่นหลักๆก็คือถังน้ำมันแบบพลาสติกนะฮะ ไม่มีไอน้ำนะครับ ไอน้ำไม่มี กล้องหลังชัดเจน control แบบ จอยสติ๊กนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้า รุ่นกันก่อนรุ่นเก่าๆก็ใช้เป็นระบบ Pilot นะฮะ ตัวนี้ไฟฟ้าเยอะนะฮะ ตัว Next Gen เนี่ยไฟฟ้าเยอะมากนะครับ โอ้ดูพละกำลังในการเข็น ตัวเดินเนี่ยสุดๆพละกำลังราง รอบเครื่องต่ำนะครับ รอบเครื่องอยู่ราวๆประมาณ 1,660 รอบนะครับ เร่งสุดกดโหมด power นะฮะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 6 สูบนะครับ รอบเครื่องก็เลยต่ำหลายๆคนอาจจะเท่าแก่คนที่จ้างนะครับ อาจจะมองว่าเอ๊ะมันทำงานเร่งเครื่องหรือเปล่า แต่ที่จริงคือเร่งหมดแล้วนะ แต่เครื่องมันดังแค่นั้นนะฮะ แต่พละกำลังนี่ งานหนักๆงานที่ใช้พละกำลังเยอะนี่ ตัวนี้เอาอยู่นะฮะ อันนี้เขาใช้เทคนิคในการขุดหลุมเผานะฮะ ขุดหลุมเผาไม่ต้องไปเดินเคลียร์บ่อยนะครับเคลียร์ใส่หลุมเคลียร์ใส่หลุม แต่หลายคนถามว่าขยะที่มันชื้นนะขยะที่มันสดแบบนี้ สามารถที่จะเผาติดไหมนะฮะไม่เหลือ ไอ้ขยะแบบนี้คือถ้าเกิดมันได้ติดแล้วคือมันติดไม่หยุดเลยนะฮะ มันติดแบบ ติดดีมากนะครับติดดีมากกว่า ของแห้งอีกนะ ขยะที่แห้งอีกนะครับ อันนี้ออกมาหลายปีนะประมาณ 3-4 ปีแล้วนะ คู่เก่าจูหมง โลโก้ก็แบบตัวเก่า แต่ระบบยังดีอยู่ใช้งานดีอยู่ แต่รุ่นนี้จะไม่ชอบฝนหนักๆไม่ชอบน้ำหนักเยอะๆนะ มันช็อตนะครับระบบไฟมันเยอะนะครับ อันนี้ผมซูมจากระยะไกลไปนะครับใน FC โทรศัพท์ผมซูมได้ประมาณนี้นะ เนี่ย เสียงเครื่องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ โอ้ งานใหญ่งานใหญ่ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ